สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่ได้รับชม คลิปวิดีโอนี้ ตัวนี้เป็น คาบู ของเครื่อง 2E นะครับ 1300 cc นะฮะ มี หลายท่านอยากจะให้ทำการ เปิด คาบู เพื่อจะศึกษา ว่า วิธีการล้าง หรือการตรวจเช็ค อุปกรณ์ต่างๆ ทำยังไง แต่คาบูอันนี้จะไม่ค่อยจะสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับ มีอุปกรณ์บางชิ้น ที่ขาดหายไปพอดีเอามาทำเป็น คลิปวิดีโอเพื่อการศึกษา นะฮะ ก็มีหนึ่งตัวที่จะไม่มี คือ ขาชุด ลิ้นโช้คนี่นะครับ ปกติแล้วเนี่ยลิ้นโช้คจะต้องเปิดแบบนี้เนาะ แต่พอเรา สตาร์ทเครื่อง เพื่อทำการโช้คน้ำมัน เวลารุ่นนี้จะใช้เป็นสายสลิง พอดึงแล้วปุ๊บ ลิ้นตัวนี้ก็จะเปิดออกแบบนี้นะฮะ อุปกรณ์ชุดนี้มัน หายไปหนึ่งชิ้นนะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาเริ่ม ถอด กันเลยแล้วกัน จะได้รู้นะครับ ก่อนอื่นเราก็คลายน็อตด้านบนออก ทั้งหมด นะครับ คลายไปเลยครับ นะฮะ แล้วทีนี้มันจะมี สกรูหนึ่งตัว นะครับตัวนี้ ซึ่งมันจะติดอยู่กับชุด ขาสากโช้คนะครับ อันนี้เป็นชุด ปั๊มโช้คน้ำมัน เพื่อทำการ ฉีดล่อ เวลาเราเร่งเครื่อง นะฮะมันจะโช้คน้ำมันในลักษณะแบบนี้นะ เวลาเราเร่งเครื่องครั้งแรกนะฮะ ดูนะครับ ขาสากโช้คตัวนี้จะเริ่มทำงาน ครับมันก็จะฉีดน้ำมันล่อลงไป ครับ ตรงนี้เราก็ถอดชุดนี้ออกก่อน ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ คลายสกรูตัวนี้ จะเป็นเบอร์2นะครับแล้วก็คลายออก นะครับ คลายออกเสร็จแล้วเราก็ถอดตัวนี้ออกมานะฮะ ทีนี้เราก็มาคลายสกรูตัวนี้ต่อ ครับ เวลาถอดล้างคาบูควรจะมีถาด สักอันหนึ่งก็ดีนะครับ เผื่อกันเอาไว้ก่อน นะฮะ ทีนี้เราก็ ยกฝาตัวนี้ขึ้นมาได้เลย นะครับออกลืม ตรงนี้มันจะมีสปริงรั้ง ของลิ้น2ไว้อยู่นะครับ ทำการปลดออก นี้เราก็ยกชุดนี้มาได้เลยครับ นะฮะ ยกชุดฝาออกมาปึ๊บ เราจะพบกับ ชุด แกนสากโชคน้ำมัน กับลูกลอยแล้วก็ปะเก็น นะครับ เราก็แยกออก ทีนี้ ด้านในของตัว คาบูรุ่นนี้ก็จะมี ตรงนี้จะมีสปริง สำหรับเอาไว้ดัน ขาสากโชคเนาะ เราก็เทออกมาอ้อ ระวังตัวนี้หน่อยนะครับ ปกติตรงนี้ จะมี เป็นเม็ดลูกปืน1อันกับ สปริงตัวน้อยอีกอันหนึ่ง ข้างบนเนี่ยจะเป็น เหล็ก ทองเหลืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ มันเป็นช่องสำหรับให้น้ำมันฉีดล่อ ออกมาจากบริเวณนี้เวลาเรากดสากโชคตรงนี้ลงไปปุ๊บ น้ำมันจะถูกฉีดออกมาจากบริเวณนี้ นะฮะ ฉีดมาบริเวณนี้ ครับให้ลงลิ้นหนึ่ง นะครับ ทีนี้เราก็ ทำการเทออกมา ครับปึ๊บ นะฮะ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็จะเป็น สกรู ของตัว น้ำมันอีกอันหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในช่องนี้เนาะ นี้เราก็ ถ้าเป็นไปได้ ต้องฉีดโซเนกลงไปสักหน่อยนึงเพราะมันจะไขยากมากตัวนี้ฮะ ทีนี้เราก็จะเอาออกมานะครับ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะ นะครับ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ นะฮะ สกรูตัวนี้ถ้าตันเพราะว่าน้ำมันเนี่ยจะไหลผ่านตรงชุดนี้ได้ นะครับ รวมทั้งอากาศด้วย นะครับ ถ้าตันก็จะมีอาการเหมือนเร่งไม่ออก นะครับถ้าตันจะมีอาการเหมือนเร่งไม่ออก เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็แยกออกมา ตัวนี้ จะเป็นตัวนมหนูไฟฟ้าเนาะ ตัวนมหนูไฟฟ้าตัวนี้ ถ้านมหนูไฟฟ้าไม่มีกระแสไฟฟ้าป้อนเข้ามา นมหนูไฟฟ้าไม่เปิด น้ำมันไหลผ่านไม่ได้ก็จะสตาร์ทติดยาก นะฮะ ในกรณีที่ จะถอดเพื่อทำความสะอาดตัวนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมี เป็นหัวน็อตอยู่นะครับอันนี้จะใช้เบอร์14เป็นการตัวถอดนะครับ แต่นี้ ผมถอดออกไปแล้วเนาะ ก็เลยหมุนออกมาเลย นะครับ เราหมุนออกมา หมุนออกมาได้เลย นะครับ ทีนี้ เราหมุนออกมาปุ๊บ เราก็จะเจอในลักษณะ แบบนี้ นะฮะเวลาเขาทำงานเนี่ยเขาจะเปิดเข็ม ให้น้ำมันไหลผ่านบริเวณจุดนี้นะ ฮะอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ทีนี้เราก็จะมาดูว่า จะถอดตัวไหนต่อ นะฮะแต่ถ้าเป็นการ ล้าง แบบ ธรรมดา นะครับ คือคาบูเราไม่ได้ถอดออกมาจาก ที่ตัวรถเนาะ ชุดนี้จะยึดอยู่กับท่อร่วมไอดีอยู่แล้วนะครับถ้าเราไม่ได้รื้อแบบ เปลี่ยนประเก็นภายใน เพราะในนี้จะมีประเก็นอีกอันหนึ่งเขาเรียกประเก็นฐาน ของเสื้อนะครับ ส่วนนี้เป็นประเก็นฐานคาบูที่ติดกับ ท่อร่วมไอดี นะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับ ส่วนใหญ่เราจะล้างอุปกรณ์ก็จะมี1ตัวนะครับ แล้วก็ ช่อง ของ รูน้ำมันต่างๆบริเวณตรงนี้เนาะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะล้างชุด พอร์ตของน้ำมัน 2 อันนี้เราก็คลายออกมาเลย นะครับ เราก็คลายออกมา อันนี้ผมจะทำให้ดูตัวนี้ก่อน ลิ้นหนึ่งส่วนมากจะเป็นลิ้นหลัก ส่วนลิ้นนี้จะเป็นลิ้น2นะครับอันนี้คือลิ้น1หรือลิ้นกำลัง นะครับ ทีนี้เราก็คลายออกมา เวลาจะคลาย ก็ จับให้ดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่า บางทีมันจะแน่น นะ มันจะแน่นพอสมควร ทีนี้เวลาจะ เราก็ใช้เคาะหน่อยนะครับ นะฮะเคาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยกขึ้นมานะฮะ บริเวณนี้ นะครับของตัวฐานคอพอร์ตตัวเนี้ย มันจะมีประเก็นรองอยู่อีกอันนึงนะครับ ก็คือ ด้านในนี้ ด้านในนี้ จะมีประเก็นรองอยู่ นะครับ บางครั้งถอดออกมาก็บางทีประเก็นก็หลุดออกมาด้วยบางทีก็จะติดคากับตัวเสื้อ ของคาบูไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำความสะอาด นะครับบริเวณ ทุกส่วนด้วยน้ำมันหรือ ใช้สเปรย์ฉีดทำความสะอาดก็ได้ ถ้ามีนะครับ นมหนูน้ำมันของลิ้นหนึ่ง จะอยู่ด้านในนี้นะครับ จะอยู่ด้านในนี้นะฮะ นี่นะครับที่ผมชี้อยู่เนี่ยนะฮะ จะอยู่ด้านในนี้อาจจะมองไม่ชัด ผมปรับไฟแป๊บ นะฮะ นมหนูน้ำมัน เนี่ยครับเห็นนะฮะอันนี้คือนมหนูน้ำมัน ด้านล่างของห้องลูกลอยนะครับ อันนี้ของลิ้นหนึ่งนะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็นของลิ้นสอง นะครับ นะฮะอันนี้ของลิ้นหนึ่งเนาะ ทีนี้ ปกติเขาจะมี น็อต เบอร์14นะครับ น็อตเบอร์14 2ตัวนี้เนาะ เป็นตัวเปิดเพื่อที่จะ คลาย นมหนู ของลิ้น1กับลิ้น2ออกมา เพื่อจะทำความสะอาดหรือเปลี่ยน นะครับทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเวลาเราทำความสะอาดธรรมดาทั่วๆไป เพื่อล้าง สิ่งสกปรกนะฮะก็ เพียงหา เข็มหมุดหรือว่าลวด เส้นเล็กๆนะครับ เรางอ แล้วก็แหย่ลงไปเพื่อทำความสะอาด นะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ถอดเอาไว้นะฮะ เพราะว่าบางตัวนี้จะถอดยากมาก นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลายท่านอาจจะสงสัยว่า สกรูตัวนี้มีไว้ทำอะไร นะครับสกรูตัวนี้ มีหน้าที่ ปรับจูนอากาศ นะครับปรับจูนอากาศให้เหมาะสม นะครับ ในรอบเครื่องยนต์ นะฮะ แล้วก็รอบเดินเบา นะฮะ การปรับจูนอากาศอันนี้ สูตรตายตัวนี่ถ้าเป็น standard หรือว่าของใหม่ๆนะครับ เขาจะหมุนลงไปจนสุด แล้วก็ คลายออกมาประมาณ นะครับ เราหมุนจนสุดก่อนเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว คลายออกมาประมาณ4รอบครึ่ง ถึง5รอบ นะครับ เราจะนับยังไงว่าเป็นรอบ หลังจากที่เราขันจนสุดแล้วเราดูตำแหน่ง แนวผ่าของตัวสกรูนี่อยู่ทางนี้เนาะ เราก็จับหลักตรงนี้ไว้ครับ แล้วก็หมุนไป1รอบ2รอบ3รอบ4รอบ นะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อากาศอาจจะ บางเกินนะครับส่วนผสมอาจจะหนามากเกินไป ทั้งนี้ทั้งนั้น อาจจะต้อง จูนเพิ่มอีก หลังจากทำการติดเครื่องยนต์ไปแล้ว แต่ถ้ายังติดไม่ได้สมมุติว่ายังติดไม่ได้อาจจะต้องคลายเพิ่มไปช่วยอีกสักหน่อยหนึ่งประมาณอีก2รอบนะครับ 1 2นะฮะแล้วหลังจากนั้น พอติดเครื่องได้ปุ๊บ เราก็ค่อยมาจูน อากาศเพิ่มอีกทีหนึ่ง นะฮะ ส่วน สกรูตัวนี้ ตัวใหญ่ตัวนี้เนาะ นะฮะ ตัวนี้มีหน้าที่ เป็นตัว ตั้ง ลิ้นปี่ผีเสื้อ ก็คือเขาจะทำหน้าที่ตั้งลิ้นปี่ผีเสื้อหนึ่ง หรือลิ้นกำลังนะครับ นะฮะจะสังเกตได้เห็นว่า ตัวสกรูตัวนี้เขาจะ ยื่นลงมา ยื่นออกมาจนกระทั่ง ไปชนกับตัวขาเตะของแกนลิ้นหนึ่งนะครับ นะฮะเนี่ย เป็นการตั้ง รอบเดินเบา นะฮะ ถ้าเราหมุนเข้าไปมากนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกานะฮะจะเป็นการเพิ่มรอบ นะครับเพิ่มรอบ แต่ถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกา จะเป็นการลดรอบเครื่องยนต์ลง นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นการตั้งตัวนี้ ควรจะอยู่ประมาณไม่เกิน 1,000 รอบ นะฮะ900 ถึง 800 รอบกำลังดีนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ชุดนี้ นะครับ ชุดแวคคัม สุญญากาศของ ลิ้น2ตัวนี้นะครับ อันนี้คือลิ้น2นะ ฮะ ตัวนี้คือลิ้น2นะครับ ตัวนี้คือลิ้น2นะฮะ อันนี้คือลิ้น2อันนี้คือ ลิ้น1ลิ้น2เวลาเขาจะทำงาน จะมี2อย่าง 1 เมื่อเราเร่งเครื่อง ประมาณ 50% นะครับ มันจะเกิดสุญญากาศภายใน ตัว เสื้อของคาบูนะครับ จะเกิดสุญญากาศ เขาก็จะเร่งเพิ่มตัวนี้ เพื่อให้ลิ้น2เปิดนิดนึง แทบจะ มองไม่ออก นะครับมันเปิดน้อยมากนะฮะ แต่ถ้าเร่ง 100% คือเร่งจนสุด จะมีขาเตะอีกตัวหนึ่งมาทำหน้าที่เปิดให้ลิ้น2เพิ่มขึ้น นะครับ ทุกท่านจะเห็นนะฮะว่ามันมีขาเตะตัวนี้อยู่เนาะ เขาก็จะเตะ ให้ลิ้น2เปิดเพิ่มขึ้น นะครับ นะฮะ ลิ้น2เนี่ยส่วนมากก็จะ เปิดไม่มากเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าไม่เปิดเลยนี่ก็ไม่ได้ นะครับส่วนมากเลย ถ้าไม่เปิดเลยเนี่ยเวลารอบเครื่องยนต์เกินกว่า 4,000 รอบขึ้นไปแล้วเนี่ย เหมือนกับ น้ำมันจะไม่พอนะฮะ แต่จริงๆแล้ว น้ำมันก็จะถูกผ่านเข้ามาในลิ้น2ผ่านพอร์ตตัวนี้ได้เหมือนกัน นะครับ เพียงแต่ไม่มากเท่ากับลิ้น1ลิ้น1นี่จะกำลังเยอะมากกว่าเนาะ ทีนี้ ส่วน น็อต2ตัวนี้จะเป็นตัวน็อตยึด เสื้อ Carburetor กับตัวฐานเหล็กนะครับอันนี้ฐานคาบูนะ แล้วก็จะมีน็อตอีก2ตัว นะครับซึ่งหน้าตาจะไม่เหมือนกัน ตัวหนึ่ง จะเป็นน็อตผ่าธรรมดา ส่วนอีกตัวหนึ่ง จะเป็นน็อตผ่าแล้วมีรูตรงกลางนะครับ บางครั้ง ถ้าเราลื้อออกมาจากท่อรวมไอดีไปแล้วเนี่ย แล้ว เรา ประกอบกลับเข้าไปแต่เราจะต้องเปลี่ยนประเก็น รองหน้าตัวนี้ไว้นะฮะ ทีนี้สมมุติว่าไม่มีรูอากาศตรงนี้ ประเก็นปิดหมด นะครับมันจะเกิดปัญหาก็คือ อากาศ จากด้านบน นะครับจะไหลผ่านช่องนี้ นะครับ แล้วก็ลงมาถึงตรงนี้ แต่ใต้ฐานคาบู จะเกิดสุญญากาศ เพราะฉะนั้นรูนี้จึงสำคัญนะครับ ถ้าตัดแผ่นประเก็นปิดรูนี้จะมีปัญหาเครื่องยนต์จะติดยาก นะครับ ส่วน ท่อตรงนี้ก็จะเป็นท่อสุญญากาศ นะครับเขาจะมีท่อสุญญากาศคาบูรุ่นนี้จะมีท่อสุญญากาศอยู่3ท่อ 1 2 แล้วก็3นะครับ นะฮะ 2E นี่ท่อสุญญากาศจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วน ท่อเหล่านี้ ผมจะไม่อธิบายตรงนี้นะฮะเพราะว่ามันจะต้องมีอุปกรณ์มาช่วย ในการอธิบาย นะครับว่ามันเดินทางไปไหนบ้าง นะครับ ทีนี้เราเอาเฉพาะในส่วนที่ อยากจะรื้อล้างทำความสะอาด เพื่อตรวจสอบ หรือว่าเช็ค นะครับในกรณีที่คาบูเริ่มมีปัญหาเร่งไม่ขึ้น รอบไม่นิ่งนะครับควรจะดูตรงไหนบ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ฝา ตัวบนนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวสากโชค ที่เขาจะ ปั๊มน้ำมัน เพื่อฉีดล่อนะครับ ตัวนี้ก็คือ ลูกลอย นะครับลูกลอย ครับก็จะมีหน้าที่ เปิดปิด น้ำมันจะเข้าทางนี้นะครับไหลผ่านมานี่นะฮะ เสร็จเรียบร้อยเราจะทำความสะอาดเราก็ ดึงสลักก็จะมีสลักอยู่นะครับ นะฮะสลัก แล้วก็จะมี ตัวเข็ม ลูกลอยอยู่ อันนี้เป็นเข็ม ปิดน้ำมัน นะครับ นะฮะ วิธีทำความสะอาดก็คือ อาจจะเอาลมเป่า หรือเอาน้ำมัน ล้างแล้วก็เป่าทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้จะเป็นฐานของเข็มน้ำมันนะครับ เข็มปิดน้ำมันตัวนี้สามารถถอดออกมาได้ข้างในจะมี กรองอีกชั้นหนึ่งนะครับกันสิ่งสกปรกตกลงไปนะฮะ ทีนี้ เรา ข้ามมาตัวนี้ นะครับ นะฮะ ตัวนี้ ถ้าเป็นของแท้ นะฮะ มันจะเป็นเหมือน หนังชนิดหนึ่งซึ่งทนน้ำมันนะครับแต่เดี๋ยวนี้จะหายากแล้วส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็นลูกยางซะมากกว่า นะครับ ในกรณีที่ อาจจะต้องเปลี่ยนชุดซ่อม นะครับ เราก็ ดึง ค่อยๆหมุนออกมานะครับ ตัวนี้จะเป็นยาง กันฝุ่นแล้วก็เป็นตัวกันน้ำมันกระชอกออกนะครับ เวลาน้ำมัน มีในห้องลูกลอยนี้นะ ทีนี้เราอยากจะให้ดูจุดนี้ นะครับว่า เวลาน้ำมันฉีดล่อ มันจะเป็นยังไงนะฮะ เราจะทำการสาธิตจุดนี้ให้ดูนะครับ นะฮะ ว่าน้ำมันมันฉีดล่อแบบไหน แล้วถ้าเกิดมันไม่ฉีดล่อมันจะเป็น อาการแบบไหน เวลาเราเร่งเครื่องอย่างที่ผมบอก มันจะเกิดอาการกระตุกครั้งหนึ่งก่อน แล้วมันถึงสามารถที่จะออกไปได้ออกตัวได้ นะครับ ทีนี้ ผมจะทำการ ทดสอบ ตัวนี้ให้ดูนะครับว่า มัน ปั๊มออกมาแล้วเนี่ยน้ำมันจะขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ นะฮะน้ำมันขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ย นะฮะทีนี้เราเอามือปิดตรงนี้ปุ๊บ นะครับ เนี่ยจะมองไม่เห็น ทีนี้ ผมเอานิ้วปิดตรงนี้ว่าจริงๆมันจะต้องเป็น แผ่นประเก็นตัวนี้มันจะมาปิดช่องนี้ไว้เนาะ เดี๋ยวนะครับ แผ่นประเก็นมันจะมาปิดช่องนี้เอาไว้ นะฮะนี่ ครับ แบบนี้เนาะ ทีนี้เราก็จะปั๊ม เพื่อเราจะทดสอบดูว่า จะมีน้ำมันฉีดล่อมาไหมนะครับ เห็นไหมครับ น้ำมันฉีดล่อมาแล้วนะฮะ ถ้าน้ำมันฉีดล่อมาอย่างนี้เวลา เราเหยียบคันเร่ง เครื่องยนต์จะไม่มีอาการสะดุดในตอนแรกนะครับ ตอนเริ่มออกตัวนะฮะ นะครับ นะครับ นะฮะ ถ้าอย่างเงี้ยโอเคนะครับแต่ถ้า เราเร่งไปแล้ว น้ำมันไม่ออกรู ฉีดน้ำมันล่อออกมาเนี่ยนะฮะ มันก็จะมีปัญหาอย่างที่ผมบอกนะครับว่าจะมีอาการกระตุก ของเครื่องยนต์ก่อนหนึ่งรอบแล้วก็ถึงจะออกตัวไปได้ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขึ้นอยู่กับว่า เราจะทำความสะอาดขนาดไหนได้เนาะ เข็มตัวนี้มันจะเป็นเข็มน้ำมันอีกตัวหนึ่งนะฮะ ตรงกลางเขาจะเป็นรูซึ่งเล็กมากนะครับ เวลาเราทำความสะอาดอาจจะต้องใช้ หาลวดเล็กๆหรือเข็มหมุด นะครับ เข็มหมุดอาจจะแยงยากหน่อยเพราะรูเขาเล็กมากนะครับ ถ้าเราจะทดสอบในการเอาปากเป่าดูว่าลมมันผ่านดีไหม ถ้าลมผ่านดีก็ประกอบกลับเข้าไปได้นะครับ ประกอบกลับเข้าไปได้เลย นะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เราก็ ทำความสะอาด ทุกชิ้นส่วนแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นการ ทำเพื่อให้ศึกษานะครับ วิธีการ ล้าง คาบูเบื้องต้นนะครับ แต่ถ้าจะเป็นการซ่อม เพื่อจะเปลี่ยนอุปกรณ์ชุดซ่อมคาบู นะฮะมันก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับจากช่างบ้านๆครับ